สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการ ถอนต้นหน่อไม้ฝรั่งที่ไม่จำเป็นออกนะครับ การถอนต้นหน่อไม้ฝรั่งที่ไม่จำเป็นออกนี้นะครับ ก็คือ เราปลูกจากต้นกล้านะครับ ต้นกล้านั้นจะ3 เดือนนะครับ3 ถึง 4 เดือนเดี๋ยวเราปลูกไปอีก3 เดือนนะครับ เราค่อยมาถอนนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ต้นกล้านะครับ หน่อมันออกมาแล้วก็เยอะ นะครับ ช่วงนี้ก็ให้เขาออกหน่อออกมาเยอะๆก่อนแล้วมีต้นเยอะๆนะครับ เพื่อป้องกันอะไรบ้างนะครับ เพื่อป้องกันสัตว์นะครับ สัตว์ที่จะมากินต้นมันนะครับ ก็เลยป้องกันไว้นะครับ ทีนี้ ถ้าต้นมันเยอะแล้วนะครับทำยังไงดูต้นยังไงนะครับถอน การถอนนะครับ อันนี้คือต้นกล้าที่ผมปลูก จาก 3 ถึง 4 เดือนนะครับ เพาะไว้ 3 ถึง 4 เดือน หลังจากนั้น ปลูกไปอีก 3 เดือนถึง 4 เดือนครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครได้ติดตามคลิปวิดีโอนะครับ ของผมที่ลงไว้จะเป็นแบบนี้เลยครับ ประมาณนี้ อันนี้คือต้นที่สวยนะครับ ผมเอามาให้ดู แล้วก็มาดูแต่ละต้นนะครับ เดี๋ยวการถอนนะครับ ให้ดูนะครับ นี่ครับต้นเห็นไหมครับ ยังมีต้นเล็กๆนี่ครับ สีเหลืองๆเนี่ย เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ สีเหลืองๆนี่นะครับ นี่ถอนนะครับ ใบสังเกตใบครับ เห็นไหม อันนี้คือ ถอนทิ้งให้หมดครับ นี่ครับ ทำไมถึง ถอนตอน 3 ถึง 4 เดือนนะครับ ก็มีสาเหตุหนึ่งคือป้องกันสัตว์ ที่จะมากัดกินต้นนะครับ บางทีมันมีนะครับ มีหอยมี กิ้งกือนะครับแต่ส่วนน้อยนะครับ แล้วทีนี้มาไล่ถอนออกครับ ถอนออก ถอนออกนะครับ นี่ สังเกตหน่อที่มันออกนะครับ นี่ มันออกไปแล้ว มันจะเกิดออกมาอีกด้านข้างนะครับ เพราะฉะนั้นหน่อนี้ก็จะมีหน่อตามมาอีกนะครับ อยู่ด้านข้าง สังเกตนะครับ นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นต้นไหนอยากให้หน่อเยอะๆ ก็ต้องให้เขามีต้นเยอะๆก่อน นะครับ แล้วก็ถอนนะครับทีนี้ เอาไว้ สัก4ต้นนะครับ พอ 4 ถึง 5 ต้นนี่นะครับ ถอนออกให้หมด ดึงออกเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ผมเอาไว้เหลือสัก แค่นี้นะครับ เนี่ย ที่เหลือนี่คือเอาออกนะครับ อันนี้คือ จากต้นกล้านะครับจากต้นกล้า 3-4 เดือนนะครับที่ซื้อไปกับผมนะครับก็จะปลูกอีก3 เดือน4 เดือนก็จะได้ประมาณนี้ครับ มาดู ต่อไปต้นนี้ เห็นไหมครับ จะมีต้นเล็กๆอยู่นี่นะครับ มันออกหน่อตลอด เพราะฉะนั้น <coughs> ขออภัยนะครับ เริ่มต้นมันก็จะ ต้นเล็กๆขนาดนี้เห็นไหมครับนี่ หลังจากนั้นมันออกหน่อไปเรื่อยๆครับมันจะเริ่มใหญ่เห็นไหมครับ จะเริ่มใหญ่ขึ้น นี่ บางคนปลูกพี่ทำไมมันไม่โตสักทีนะครับต้องรอนะครับ หน่อไม้ฝรั่งมันออกหน่อตลอดนะครับจากหน่อเล็กๆเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสังเกตนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้อง กลัวมันไม่โตนะครับนี่ครับเอาไว้3ตัวนี้ก็เอาไว้สัก 2-3 ต้นนี่ครับ หน่อกำลังออกมาหน่อขาวก็คือกบดิน นะครับกบดิน ให้ลึก ให้ท่วมนี่ก็ได้นะครับก็คือจะได้หน่อขาวถ้าโผล่ขึ้นมาก็คือ เอามือเนี่ยควัดลงไปดูนะครับก็จะเห็นนะครับหน่อขาว อ้าว มาดูต่อ นี่ เห็นไหมครับ การถอนต้นทิ้ง ก็ให้เขาเยอะๆแบบนี้ก่อนแล้วก็ถอนนะครับทีนี้ บางคนจะถอนต้นไหนครับจะถอนต้นไหนคะ นี่ดูเห็นไหมครับ ต้นที่มันแห้งๆนี้นี่คือมันแก่ไปแล้ว นี่ทีนี้ก็ถอนเลยครับถอน วันนี้มา แนะนำวิธีการนะครับ ถอนเลยครับดึงขึ้นดึงขึ้นอย่างนี้นะครับ แค่นี้ เห็นนะครับเห็นไหมครับ เอาไว้สัก 3-4 ต้นพอ นี่ครับ <coughs> เห็นไหมครับ ต่อไปดูอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเมล็ดต่อนะครับเรื่องผลมันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึง การถอนต้นก่อนนะครับเพราะฉะนั้นใครมือใหม่นะครับก็คือให้เขาออกเยอะๆแบบนี้ก่อน นี่นะครับหลังจากนั้น ถอนครับถอนเห็นไหมครับสังเกตต้นเล็กๆนี่ครับ ถอนเลยครับทีนี้ ถอนออกให้หมด อันนี้ก็ถอนไปเลยนะครับถอนไปเลยถอนไปเลย กล้องอาจจะสั่นนะครับเพราะว่าผมจับกล้องเองนะครับ อ้าว นี่นะครับ นี่ ก็เอาเหลือไว้ประมาณนี้ครับ 3-4 ต้น 5 ต้นพอ ที่เหลือก็เอาทิ้งให้หมดนะครับ โอเคอันนี้ผมยังติดรัดไว้อยู่นะครับเดี๋ยวค่อยเอาออก อันนี้ก็เหมือนกันถึงเวลานะครับก็ถอนให้หมดนะครับนี่ถอนให้หมด โอเคนะครับเดี๋ยว ทีนี้ผมจะพูดถึง เมล็ดนะครับ เมล็ดหรือผลของเขานะครับ ช่วงนี้ นะครับประมาณ4 เดือน หลังจากที่เราลงปลูกจากต้นกล้านะครับมันจะมี เมล็ดติดผลติดดอกออกผลครับ เดี๋ยวผมให้ดู ดอก ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็จะค่อยๆออกมาเป็นแบบนี้ นะครับติดผลแล้วก็โต เป็นลูกใหญ่ๆแบบนี้ครับ เห็นไหม นี่ใหญ่ๆแบบนี้ครับสุดท้าย เขาก็จะสุกสีแดงแบบนี้ครับ นี่นะครับ แต่ถามว่าใช้เวลานานนะครับนาน3 เดือน ถึงจะสุกเหมือนกันนะครับ อย่างน้อยๆนะครับ3 เดือน ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เผื่อจะลูกโตแล้วก็จะสุกเนี่ยใช้เวลานาน นะครับ มาดูการปลูก ระยะห่างก็อย่างที่บอกอันนี้3 เดือน เห็นไหมครับต้นที่ให้ดูเมื่อกี้4อันนี้หลังจากลงต้นกล้านะครับร่วมเฉลี่ยตัวนี้ก็ประมาณ 6-7 เดือนมีลูกนะครับเห็นไหมครับ หลายต้น ติดลูกแล้วเดี๋ยวให้ดู ตัวต้นนี้ ติดลูก นี่นะครับตัวนี้ก็ประมาณ 6-7 เดือน เพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่ง ถ้าซื้อต้นกล้าจะเร็วแต่ถ้าไปเพาะเมล็ด ช้าเพราะฉะนั้นคนปลูก นะครับก็จะนิยมซื้อต้นกล้าไปปลูกนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น ต้นกล้าถามว่าแพงไหมนะครับซื้อกับผมก็ถุงละ10 บาทคนซื้อไปเยอะมากครับไม่เคยบอกว่าไม่พอใจกับต้นกล้าที่ซื้อไป <laughs> อันนี้ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะครับนี่สังเกตนะครับนี่ ต้นกล้าที่เอาไปกับผมเริ่มต้นครับก็จะประมาณนี้ นี่ครับประมาณนี้ ปลูกไปอีกนี่ครับ จากเล็กๆใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับ3 เดือนประมาณนี้แล้วเก็บกินได้ 3-4 เดือนเห็นไหมครับ ถ้า5 เดือน หน่อใหญ่เลยครับ อันนี้แค่3 เดือนนี่ครับดู นี่ครับ3 เดือน นะครับหน่อออกตลอดนะครับ เขาไม่ได้ หยุดนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้เก็บมาให้ดูนะครับอัปเดต ก็ มีเทคนิคอะไรนะครับก็เดี๋ยวจะมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ เก็บมาฝากนะครับ นี่นะครับ โอ้มี ลูก แถวอีสานเรียกกระปอมนะครับนี่กระปอมครับเนี่ยตัวเล็กๆนี่นะครับ ดูชัดๆโอ้ลูกกระปอม นี่นะครับ ที่เหลือ ก็จะ ถางหญ้า นะครับ ช่วงนี้ผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแต่ก็เจริญเติบโตได้ดี เจริญเติบโตได้ดี นี่นะครับ การเก็บต้นตอนนี้มันต้นโตผมต้องมา ทำหลักยึดนะครับทีละต้นนะครับ เดี๋ยวก็จะถอน ต้นนะครับทิ้ง ให้เหลือ3 ต้น4 ต้นพอเขาจะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ฝั่งนี้ ก็เยอะนะครับ นี่ด้วย ฝั่งนี้สีม่วง เต็มต้นนะครับ ผลเขา แต่ก็ต้องรอ ให้เขาสุกแล้วก็มาดูว่าเมล็ดนั้นครับจะ โต หรือลีบนะครับคือเต็มเมล็ดหรือเปล่านะครับถ้าไม่เต็มก็ต้อง ทิ้งนะครับไม่ได้ผลผลิตถ้าโตถึงจะได้ผลผลิตนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ มา แนะนำวิธีนะครับการถอนต้นหน่อไม้ฝรั่งทิ้งนะครับถอนยังไง นะครับ ถ้าหน่อใหญ่จริงๆนี่ใหญ่จริงๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาเปรียบเทียบให้ดูสักหน่อนี้แล้วกัน นิ้วโป้งผมนะครับ นิ้วโป้งผมใหญ่ขนาดไหนนะครับให้ดู นี่ครับ อาจจะดูในกล้องนี้อาจจะไม่ใหญ่แต่ตัวนี้เนี่ยมันใหญ่นะครับ เนี่ย นิ้วชี้ผมนี่ครับ ใหญ่ไหมครับนิ้วชี้ นะ นิ้วโป้ง นี่นะครับใกล้ๆกับนิ้วโป้งผมเลย แต่เท่ากับนิ้วชี้ อันนี้ เก็บมาให้ดูนะครับ การออกหน่อก็ตลอดครับออกมีหน่อที่หนึ่งก็ต้องมีหน่อสอง หน่อสามตามมา โอเคครับผมสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกนะครับ ว่าจะทำอะไรนะครับ ช่วงนี้จะเน้นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ